ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Kalista กันฮะเป็น Kalista bot lane นะเกมนี้เจอกับคอกเมากับมิโรนะก็อืมสู้ได้ฮะ Kalista เทสก็เป็นคู่ที่เก่งเก่งอยู่แล้วนะเน้นเลน phase ฮะเน้นตบเลนแบบยับยับเลยนะใครที่มีดูโอเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะ Kalista กับเทสแต่คู่นี้เนี่ยอาจจะต้องเล่นแบบดุดันหน่อยเล่นแบบแบกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น เอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะแบบต้นเกมกลางเกมอะ late game อาจจะทำอะไรได้ค่อนข้างยากนิดหน่อยนะเพราะว่า skill มันเริ่มเยอะๆแล้วมันเริ่มทำอะไรได้ยากแล้วแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ย Kalista กับเทสเนี่ยค่อนข้างเก่งมากเกมนี้นะครับป่าเริ่มที่ red buff ฮะให้คู่ร่างมาช่วยนะคอกมาออกจากเกมไปฮะน่าจะหลุดนะเดี๋ยวน่าจะกลับมานะไดนามาวอร์ดไก่ไว้ฮะว้าวโอเค Kalista ก็ช่วยเพื่อนไปอัพ skill E มาก่อนนะเทสอัพ hook มาก่อนนะมาแล้วฮะคอกมาวกับมิโรเนี่ยไม่ได้ไปช่วยป่านะเข้าเลนก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าการเข้าเลนก่อนกับเข้าเลนที่หลังเนี่ยมีผลหรือเปล่านะช่วงเวลหนึ่งนี่อาจจะสู้ยากนิดหน่อยอะสำหรับคอกมาวเพราะว่าถ้าพลาดโดนดึงนี่ก็เจ็บมากไม่ควรเสี่ยงอะกด skill W ไล่ตีไปมีวอร์ดในพุ่มอะวอร์ดพุ่มสองเนี่ยสำคัญนะเวลาที่เราเล่น bot lane อะเราก็สามารถโยนโยนไปไว้ได้อะช่วงต้นเกมมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ดันแบบ aggressive นะคอกมาจะเลเวลสองก่อนนะแล้วเลเวลสองเป็นที่เรียบร้อยนะฝั่งสีฟ้าเนี่ยขาดอีกหนึ่งตัวแล้วตอนนี้เลเวลสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเทสหามุมดึงอยู่นะแล้วคอกมาพยายามหลบซ้ายหลบขวาแล้วโดนดึงไปฮะเป็น Kalista ที่ได้ตีฟรีแล้วจังหวะนี้มิโรฮิวเด้งเลยนะเทสกด ignite ไว้ฮะไล่ตีไปคอกมาต้องตัดใจกดแฟดฮะเดี๋ยวจะโดนดึงหอกนะไปแค่ทีสองทีแล้วดึงเนี่ยก็น่าจะเจ็บอยู่ว้าว trade กันไปนะแต่ว่าเป็นคอกมาที่เสียสอง spell นะอืมเป็นคอกมาที่เอาโกรธมาฮะนึกว่าจะเอา cleanse มานะเจอเทสบางทีเราเอา cleanse มาเนี่ยมันไม่ได้ลบแค่ซีซีนะมันลบ spell ด้วยมันบางทีมันทำให้จังหวะหนึ่งชนะได้เลยแล้วจังหวะนี้เทสแฟดไปดึงพร้อมกับเฟรมมาฮะมิโรยังไม่ตัดใจกดแฟดนะฮะจังหวะนี้แล้วก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยฮะคอกมาพยายามไล่ตีอยู่แล้วติดเลท่อนะจังหวะนี้ Kalista มี heal อยู่แล้วแฟดออกมาแต่ว่าไม่รอดอะได้เป็น double kill มาโอ้เมื่อกี้เป็น support มิโรนะที่ไม่ตัดใจกดแฟลชนะฮะเลนกลางก็มีการใส่นัวกันฮะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดุดันนะโอ้ไดนาแฟดใส่แล้วจังหวะนี้เบอร์ ว้าว ว้าว อืม Sonic Wave ไม่โดนผ่าน โอเคนะ ตอนนี้ Kalista เนี่ยกลับเข้าเลนมาแล้วฮะ เทสไป gank ที่เลนกลางมา แล้วก็ได้ kill แบบเยอะมากมีออนมาด้วยฮะ fight นี้เล่นดี เทสนะตอนนี้กลับเข้าเลนมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีโอเรนามาซ้อนด้วยนะ แต่ว่าทำอะไรไปไม่ได้ฝั่งตรงข้ามน่าจะไหวตัวทันนะกลัวเทส เทสนี่น่ากลัวมากแชมเปี้ยนถ้าดึงโดนนี่คือแบบเรียบร้อยเลยฮะเลน นะคอกเมากับมิโรเนี่ยก็ในเลน เก่งถ้าเจอบาง matchup เก่ง แต่ว่าเจอ matchup คู่นี้ผมว่ามันสู้ยากเออ สู้สู้ยากเทสกับ Kalista แล้วเทสเนี่ยดูเล่นเล่นโอเคด้วยนะฮะ เทสเนี่ยไม่ได้ดึงแบบมั่วซั่วนะ ไม่ได้ดึงแบบไปเรื่อยอ่ะเออเขามีจังหวะดึงค่อยดึงฮะแล้วก็เดิน roam ได้โอเคเลย คือบางทีเนี่ยถ้าจังหวะไหนเรา skill ไม่โดนเนี่ยเราเล่น support แล้วเรา skill ไม่โดนเนี่ยคิดว่ามันแบบโอกาสโดนมันน้อยก็ไม่ต้องใช้นะเก็บไว้เอออย่าไปใช้มั่วซั่วเพราะว่าบางทีเราเสีย skill ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นแบบ aggressive ได้ ถ้าสมมติว่าเราถือ skill ไว้อยู่เนี่ยเล่นเทสถือ hook ไว้อยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้ามาหรอกฮะแต่ว่าถ้าเราเสีย hook เมื่อไหร่นะฝั่งตรงข้ามเดินใส่แน่นอนนะ บางจังหวะเราก็ต้องถือ skill ไว้ถ้ายังไม่มีจังหวะให้ใช้อะ บางคนชอบเล่นแบบใช้ไปเรื่อยใช้รัวๆอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ดีอะ ลีซีนะวนๆแถวเลนกลางนะแต่ว่าทำอะไรไปยากอะไม่มีตัวรับ gank ให้เลยนะเกมนี้ อู้แล้วไดอาน่าเข้าไป ulti ใส่ฮะลีซีแปด Sonic Wave โดนพร้อมกับเกาะมาหาไดอาน่าแล้วก็รอดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะมีออนะดันเลนเสร็จเดินมาที่เลนกลางนะจังหวะนี้เรียกวัวออกมาฮะเรียกแพะป้อง solo queue Kalista กลับเข้าเลนมานะตอนนี้มี ulti เป็นที่เรียบร้อยฮะสามารถที่จะดึงเทสมาได้นะแล้วก็ไป all in ฝั่งตรงข้ามฮะผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีการบวกกันแล้วแหละ ต้องบวกแล้วแหละเพราะว่าอู้หูแล้วเทสมุมดึงแบบสวยงามจัดๆนะมิโร skill ไปไม่โดนนะคอกมาต้องตัดใจ all in สวนกลับเหมือนกันนะเพราะว่าไม่รอดแล้วฮะแล้ว Kalista กดตะเกียงมาแล้วไล่ตีใส่มิโรอะมิโรยังไม่กดแฟดอีกแล้วฮะ โอเคไม่รอดนี่ไงล่ะ สวยงาม แหมมุมดึงเขานะยืนในพุ่มแล้วก็ดึงทะลุ minion ไปอะโดนไปเต็มๆอะ เกมนี้เนี่ยเลนกลางใส่นัวกันแบบยับยับเลยนะ ไดนารีซินแล้วก็ เกฟกับโอเลนาใส่กันยับยับเลยฮะแต่ว่าโอเลนาเนี่ยมันมันไม่เก่ง มันไม่เก่ง damage เบานะก็เลยกลายเป็นฝั่งสีแดงที่ fight ที่ mid ที่ไรเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเยอะเลยฮะ ตัวมันเป็น mage control อ่ะมันต้องการฟาร์มมันต้องการ level item นะถ้ามาบวกรัวๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ค่อยเก่ง คอกมาวะกด skill W ไล่ถุยใส่ไปแต่ว่าเดี๋ยว Kalista ก็ดูดเลือดคืนมาได้ฮะจากการที่ซื้อ item ดูดเลือดมา เลนบนมีการบวกกันนะแต่ว่าเป็นเกมที่หนีเอาตัวรอดไปได้ฮะ โอเรน่ารอซ้อนอยู่ฮะ มันต้องขึ้น tear ไงโอเรน่าเนี่ยมันก็เลย damage เบาๆนะตัวไหนที่ต้องขึ้น tear เนี่ย damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ damage จะช้านิดนึงอะ mid lane ในล่างฮะเทสเดิน aggressive ใส่นะแต่ว่ามิโรก็ผลักออกไปได้ฮะ สิบนาทีฮะฝั่งสีฟ้าเนี่ยตัดใจเปิด Rift นะลีซินอยู่ใกล้ๆฮะ mid lane ทั้งสองฝ่ายเนี่ยดัน wave เสร็จแล้วนะแต่ว่าที่น่ากลัวคือ Kalista กับเทสเนี่ยกำลังเดินมาและเลนบนเป็นพี่มอไฟชนใส่เกฟไปเต็มๆลีซินแปะ Sonic Wave ไปฮะแล้วก็เข้าไป burst ใส่เกฟอะแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่ว่าตรงนี้ครับ mid ทั้งสองทีมที่กำลังใส่นัวกันอยู่นะเป็นโอเรน่าที่ไม่มีแฟดนะแล้วไดอาน่าพุ่งหลบรวบมาได้สวยงามจัดๆแต่ว่ามี Kalista มารอปิดงานที่หลังอะน่าจะฆ่าไปได้นะโอ้โห แม่ตัดใจเดินแบบ พรมกิบฮะ Kalista ปล่อย Rift ที่เลนกลางฮะไปตี Rift กับเทสมานะแล้วก็มาปล่อย Rift ที่เลนกลางฮะปล่อยตอนสองเพจ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะมีรีซินรอซ้อนอยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าถ้ารีซินพลาดเนี่ย ผมว่าโดนไคตายนะมีการ teleport ลงมาของทางออนนะเพื่อที่จะมาเล่นมังกรนะ Kalista อยากส่ง Rift ตัวนี้ชนอีกสักทีหนึ่งฮะจะได้คุ้มๆกันไปเลย มาแล้วออนมานะ Kalista อยากจะกลับบ้านก่อนนะน่าจะได้ item key หลักมา ฝั่งตรงข้ามถ้าเปิดตอนนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะ ว้าว เทสฮะมาดักดึงนะดึงไดนาไปได้นะเพราะว่าไดนาเดินผ่านวอร์ดนะไดนาไม่สามารถเอาตัวรอดได้เลยตัดใจหันสวนแล้วพยายามที่จะ burst damage ใส่เกฟแต่ว่าเกฟไม่ตายนะส่วนเลนกลางนะออนกด ulti มาชนใส่คอกมาไปแต่ว่า map มันมืดนะ Kalista ไม่สามารถตีได้อะก็เลยต้องออกมาก่อนนะคอกเมาได้มุมตีฟรีแล้วจังหวะนี้กดโกแล้วไล่ตีออนไปเพราะว่าในพุ่มมีวอร์ดแล้วออนปัก control ward ไปฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นก็เลยต้องออกมาก่อนนะลีซินอ้อมมาใกล้ๆแล้วมอไฟมาเหมือนกันฮะจังหวะนี้มอไฟรอจังหวะในการโมงอยู่นะจะโมงโดนหรือเปล่าแล้วโมงโดนไปสองตัวแต่ว่าออนก็โมงโดนลีซินไปเหมือนกันนะตอนนี้ Kalista ตีฟรีอยู่แล้วโดนเตะไปแต่ว่ายังไม่ตายนะเลือดเหลือหนึ่งอะแต่ว่าตายไปในที่สุดอะคอกเมาตีตัวระเบิดไปเลย อู้ เมื่อกี้นี้ออน ชนสวยมากอะชนแบบแบกมากคือมอไฟชน Kalista แล้วอะลีซินกำลังจะมา burst Kalista ฮะแต่ว่าออนเนี่ย knock up โดนลีซินไปพอดีก็เลยทำให้ Kalista เนี่ยตายยาก Kalista ฮะอืม ตอนแรกเหมือนจะขึ้นเป็น Ruined King แต่ว่าอยู่ดีก็กลับใจฮะเปลี่ยนเป็นกุนซูแทนนะน่าจะขึ้นของผิดเออ เลนกลางฮะโอเรน่าชีวิตลำเค็ญนะ นั่นแหละตัว mage control เนี่ยมันเล่นยากอะถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมว่ามีแค่วิกเตอร์ที่มันสามารถที่จะพอเล่นได้อะตัว mage control mid lane เนี่ย น่าจะมีแค่วิกเตอร์ที่ที่ที่โอเคนะตัวอื่นอาจจะ ยากๆหน่อยนะอาเซียโอเรน่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยากมีแค่วิกเตอร์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะโอเคที่สุดละยืนเลนเก่ง มาตอนนี้ ทั้งสองฝ่ายนี่อยู่แถวเลนกลางกันนะ เนี่ยผู้เล่นระดับสูงๆนะเขาจะออเลนกลางกันบ่อยมากๆซึ่งมันถูกต้องนะเออการเล่นแล้วแบบออรัวๆถูกต้องมากๆฮะมีออนอยู่ใกล้ๆมอไฟอยู่ใกล้ๆแต่ว่ามอไฟโดนไล่ตีอยู่แล้วจังหวะนี้ออน knock up โดนไปสองตัวเทสฮะเข้าไป knock up ใส่คอกมามาแล้วดึงครับพยายามที่จะดึงใส่ไดอาน่านะไม่อยากให้ carry โดนล้วงแต่ว่าดึงไปไม่โดนนะเปิดจังหวะให้ฮอกมาหันสวนและจังหวะนี้โอเรน่ามาแล้วมีรวบอยู่แต่ว่ารวบ damage ประมาณยี่สิบนะผมว่า ว้าว โอ้ อ่าเกมนี้ออนเกิดครับก็เลยยังทำแบกได้อยู่ในช่วงต้นเกมกลางเกมอะ อืมออนเกิดก็เลยทำแบกได้ ถ้าออนไม่เกิดนี่อาจจะแพ้ไปนานละ ถ้าโดนเล่นแบบนี้นะฝั่งสีแดงเล่นดีกว่าเยอะเลยอะ ออน knock up ไปพร้อมกับมีรวบของโอเรน่านะพยายามที่จะ burst ใส่ไดอาน่าและฆ่าไดอาน่ามาได้แต่ว่าออนเนี่ยเจ็บอยู่เหมือนกันคอกมาตีป้อมไม่หยุดเลยฮะจังหวะนี้แม่ ได้อยู่เหมือนกันนะลีซินแปด Sonic Wave โดนเกฟไปแล้วตัดใจกดแฟดลีซินต้องออกมาก่อนนะฮะ reset position ได้สวยมากๆฮะ โอ้เมื่อกี้นี้ ถ้าฮอกมาตีอ่อนอ่อนน่าจะตายนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเอาป้อมก่อนก็ไม่แย่ ตอนนี้ item สองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มายืนแถวเลนกลางกันเห็นไหม carry ที่เล่นเป็นเนี่ย ไม่กี่นาทีก็จะมายืนเลนกลางแล้วก็จะ fight เลนกลางกันแบบรัวๆเหมือนกับ พวก rank เกาหลี rank อะไรเล่นกันนึกออกปะคลิปที่แบบเป็น rank เกาหลีอะส่วนใหญ่เขาจะออเลนกลางกันแล้วก็บวกเลนกลางกันแบบรัวๆเรื่อยๆรอ object มาก็ไปเล่น object ไม่มี object ก็จะบวกแถวเลนกลางกันเนี่ยแหละ ดันกลางเสร็จนะให้ออน rotate มาที่เลนกลางแล้ว Kalista มาเอาป้อมบนนะโอ้โห rotate กันแบบเป็นระบบจัดแล้วออนตัดใจกดมอและหันสวนใส่คอกมาคอกมาโกดเด้งมีเทสโผล่มาทางด้านหลังนะแล้วไล่ตีใส่คอกมอไปคอกมอตัวระเบิดนะไดอาน่าพยายามที่เข้ามา burst damage อีกรอบนึงแต่ว่าไม่เพียงพอนะลีซินนะ ตามเพื่อนไม่ทันนะคนนี้ เพื่อนเขาซิ่งเกินไปอะ ว้าว โอ้ โคตรมั่ว จังหวะนี้ทีมสีแดงโคตรมั่วฮะ เออผมว่าน่าจะ ไม่น่ามีอะไรแล้วฝั่งตรงข้ามน่าจะสู้ไม่ได้แล้วโดนจังหวะเมื่อกี้ไปอะ สู้ไม่ได้แล้วโดนเอา rotate โดนอะไรรัวๆเลยแต่ว่าถ้าเรื่องของ teamfight ผมว่าทีมฝั่งสีแดงเนี่ยเล่น teamfight ได้ดีอยู่ อืมแต่ว่าแค่ rotate หรือว่าโดนจับอะไรกันแบบแปลกๆเยอะเกินไปอะมาปล่อยลิฟต์ที่เลนกลางนะน่าจะ end นะ fight นี้ไม่น่าจะกลับบ้านแล้ว rank ที่แบบเก่งๆ rank สูงๆนะเขาจะแบบ รีบทำเกมกันอะคือมันมันไม่ค่อยเหมือนกับ rank พวกโอ้มอไฟโหม่งไปสี่อะ damage ประมาณยี่สิบเมื่อกี้นี้เทสพยายามที่จะดึงแต่ว่าดึงไปไม่โดนแล้วออน knock up ไปโดนไปอีกสองอะรีซินไม่สามารถทำอะไรได้นะ fight นี้ โอเค ชนสวยแล้วฮะ แต่ว่ามาสวยตอนจะแพ้แล้ว มันก็เลยทำอะไรไปไม่ได้ คือ rank สูงๆเนี่ยเขาจะทำเกมกันแบบรวดเร็ว คือมันจะแตกต่างจาก rank แบบ Platinum Gold แบบมากๆ เออ คือ rank Platinum Gold เนี่ยจะเน้นแบบฟาร์มฟาร์มอย่างเดียว ซึ่งมันแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เล่นแบบนี้จะค่อนข้างที่จะแบบดีกว่าฝึก skill play ฝึกอะไรไปเรื่อยๆ การที่เราตี minion นะนึกออกว่ามันไม่ได้ฝึกอะไรเลย แต่ถ้าเราบวกรัวๆ เราลอง fight รัวๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบค่อยๆเก่งขึ้น ถ้ามัวแต่ตี minion ตี minion เนี่ยไม่มีทางเก่งขึ้นแน่นอนนะโอเค ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยฮะคลิปนี้ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ